โอ้ นี่สีม่วงอีกแล้วนะคะอะไรนะ1ตัวมี2ไข่มุก สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของน้องๆนะคะก็มีน้องหลายคนนะส่งข้อความมาว่าอยากให้แกะหอยมุกอีกนะคะเจก็ทำการสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะเจสั่งจากเว็บ Amazon นะคะก็ใช้เวลาไม่นานนะวัน2วันก็ถึงนะคะ เจสั่งมาทั้งหมด นี่เลยนะคะ10ตัวนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นสนุกกันว่าข้างในจะเป็นหอยมุกสีอะไรแล้วก็ขนาดเท่าไหร่นะคะอันนี้นะคะ บางคนนะเจอ่านรีวิวมานะคะฝรั่งเขาจะรีวิวเขาก็บอกว่าเป็นไข่มุกแท้นะคะเป็นไข่มุกน้ำจืดนะคะแต่ว่าสีปลอมนะเขาผสมสีนะคะใส่สี นี่นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าอันแรกจะได้สีอะไร เอายัง 1 2แกะยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอู้ มี2อันนะคะสีสวยมากเลย นี่นะคะ ดู สีสวยมากๆข้างในตัวหอยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะ เจไม่รู้ว่าเขาเปิดหอยแล้วยัดเข้าไปอีกได้ยังไงนะคะนี่เป็นแบบนี้ นี่อันนี้เปียกๆเลยนะคะฉ่ำๆอุ้ยแตกแล้ว นี่ โอ้ เห็นแล้วมีกลิ่นด้วยนะ เหม็นนิดหน่อยอันนี้คือสีเขียวนะคะ อุ้ยสีเขียวสวยจังเลย นี่นะคะมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เลยนะคะนี่ อันนี้สวยค่ะ นี่ ต่อไปกันเลยนะคะ กลิ่นก็เหมือนหอยเน่านะคะ <laughs> มันก็จะเหม็นๆนี่มาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเอาอะไรมาลองไว้มันจะได้ไม่ตก นี่นะคะ เดี๋ยว นี่นะ 1 2ตกลงไปแล้ว นี่อู้อันนี้สวย อันนี้สีม่วงนะคะเป็นม่วงอ่อนๆเป็นแบบนี้นะ เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย สวยค่ะ เจ๊แกะก็สนุกนะคะ มันก็ลุ้นว่าเราจะได้อะไรเนาะ ได้ยินไหม มีหอยอะเจ๊ก็อยากรู้ว่าเขาแกะเอาหอยเข้าไปได้ เอาไข่มุกใส่เข้าไปได้ยังไงนะคะ นี่มันปิดสนิทมากเลยนะคะ มันจะบาดมือไหมล่ะเนี่ย อุ้ยเจอแล้วนี่ ปุ๊บ อุ้ย นี่นะคะ อันนี้เป็นสีอ่อนๆแบบนี้เลย สีสวยนะคะ นี่สีอ่อนๆเป็นไข่มุก มือเหม็นเลยอะค่ะ เหม็นนิดหน่อย ตัดด้านนี้ดีกว่า โอ้ เห็นแล้วนะคะ นี่ดูอันนี้ อันนี้ติดอยู่กับเนื้อเลยนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ติด เห็นไหม อันนี้ติดอยู่กับเนื้อเลยนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้ติดอยู่กับเนื้อขาวๆค่ะ ขาวๆ เหม็น เจบอกแล้วว่า มันมีกลิ่นนะคะโอ้นี่สวย เดี๋ยวเจให้ดูทีเดียวนะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ โอ้เห็นแล้ว นี่เห็นแล้ว เห็นแล้วนะ ออกมา ออกมา อันหนึ่งออกไม่ได้นะคะ อุ๊ย ยังอยู่ค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นสีเหมือนคล้ายๆเมื่อกี้นะคะ นี่แบบนี้ ซื้อมา10ตัวทำไมแกะเร็วจัง ครบไหมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอ้า เขาให้มา9เองเหรอคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ให้9เองอะ ต้องมี10สิ หายไป1ตัวนะคะ เพราะว่าในตามที่เขาแจ้งเขาบอกว่าต้องมี10ตัวนะคะ ดูนะคะ โอ้ อันนี้สีม่วงนะ โอ้ยม่วงสวยค่ะ นี่ เห็นไหมสีสวยเลยทีเดียวอันนี้นะคะ นี่เป็นสีม่วงม่วงอ่อนกับม่วงเข้มนะ นี่นะคะ ดูนะคะ สีม่วงอ่อนกับม่วงเข้มนะ อันนี้คือเนื้อหอยนะคะแบบนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ โอ้ยมาดูกัน อันนี้สีอุ้ย เห็นแล้ว สีม่วงอีกแล้วนะคะ แต่จะเป็นอุ้ยอันนี้ม่วงเข้ม ม่วงนี้สวยค่ะ นี่เอาออกมาอย่างนี้เลย ออกมา นะคะ นี่อุ้ยม่วงนี้สวยมากเลยนะคะ นี่ใส่ไว้ อันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ อยู่ๆน้ำตาเจก็ไหลอะไม่แน่ใจว่าในนี้เขาใส่สารอะไรนะคะเวลาเราตัดแล้วมันก็แบบ มันฟุ้งขึ้นมาทำให้น้ำตาไหลนะ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นพวกที่ทำไม่ให้หอยเน่านะคะ เจรู้สึกได้ว่าแสบตานะคะ นี่นะคะ อุ้ย อันนี้สีอะไรเห็นแวบๆนี่นะคะ สวยนะคะดู นี่ อุ๊ย อันนี้แบบสองสีในตัวเดียวนะคะ นี่สีอ่อนกับสีเข้มนะคะ ดูอันนี้สวยมากเลยอะ่ะ ได้ทั้งหมด ที่จริงมันต้องได้10ตัวสิคะได้ 10ตัวสิ1
จริงคะ
2 3 4 5 6 7 8 9 เห็นไหม ได้แค่ 9 เองอะค่ะ ที่จริงมันต้องมี 10 ตัว เพราะว่าชุดหนึ่งมันมี 10 ตัวนะคะ สงสัยโดนละ โดนหลอกไป 1 ตัว โดนโกงไป 1 ตัวนะคะนี่ เดี๋ยวเจจะให้ดู นี่ไข่มุกที่ได้นะคะ เดี๋ยวเจจะพาไปดูกับแสงนะ
นี่นะคะ
นี่นะคะดูไข่มุกที่ได้ทั้งหมดนะ สีสวยมากๆเลยนะ 1 ตัวมี 2 ไข่มุกนะคะ คือแบบโหสวยอะ่ะ ดูนะคะ แบบซื้อมาเล่นกันนะคะ ลุ้นสนุกสนุกนี่ เขาบอกว่าเป็นไข่มุกน้ำจืดนะคะ แต่ว่าผสมสีนะคะ ใส่สีให้มันมีสีสันสวยนะคะ ไปเลยนะ ก็มาแกะหอยมุกให้ดูเรียบร้อยนะสำหรับคนที่ทวงถามมาบอกว่าอยากลุ้นสนุกสนุกนะคะ ก็ไปหาซื้อมาลุ้นกันได้นะคะ แล้วเจก็เห็นมีหลายเพจขายหอยแบบนี้แล้วนะคะ เจอะไปอ่านมาอย่างที่เจบอกว่าเขาบอกว่ามันคือไข่มุกแท้ ไข่มุกน้ำจืด แต่ว่าสีของมันคือสีปลอมนะเขาผสมสีมันลงไปให้มันมีสีสันสวยงามนะ อันนี้เท่าที่เจอ่านมานะ ถ้าคนมีความรู้มากกว่านี้ก็สามารถบอกเจได้ว่ามันของจริงของปลอมอะไรยังไง วิธีการทดสอบของจริงของปลอมทำยังไงก็บอกเจได้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย